เจ้าลองมองไปข้างนอกอาสมสิ เจ้าเห็นหรือไม่ สรรพสัตว์น้อยใหญ่ที่อยู่ด้านนอกอาสม ถึงแม้ว่ามันเป็นสัตว์ มันยังออกไปหาอาหารให้กับลูกน้อยของมัน ทั้งเช้าทั้งค่ำ ส่วนมัทรี เจ้าเป็นมนุษย์ มนุษย์ขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ที่ประเสริฐ เจ้าจะทนดูลูกอดอยากได้หรือมัทรี เอาเถิด สาธุชนทั้งหลาย บัดนี้ พระโพธิญาณที่ข้าพเจ้าเวสสันดร ใกล้จะเอื้อมถึง ต้องมาพังทลายลง เพราะอิสตรีเพศ ถ้าในเมื่อเจ้ายังยืนยัน ว่าจะไม่ออกป่าหาพลาผล เพราะฉะนั้น เจ้าจงเร่งไปนำเสื้อผ้าอาภรณ์มาให้กับพี่ พี่จะออกจากการบำเพ็ญเพียรซะ แล้วออกป่าหาพลาผลให้ลูกของพี่เอง
ช้าก่อนนะทูลกระหม่อม ผมฉันไปเองเพคะ
มัทรีจะออกป่าหาผลไม้ได้หรือไม่ตามไปดูญาติพี่น้องตามไปดู กำลังเข้มข้นเชียว